ถ้าหากเราเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่ตั้งคำถาม ปลายทางมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากช่ำชอง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
นั่นสิ
โอ้ ขอต้อนรับคุณฟาโรห์
สวัสดีครับ
แนวทางการดูหนังของฟาโรห์เนี่ยครับจะชอบดูหนังแนวไหนหรือว่าซีรีส์แนวไหนบ้าง
ครับ คือจริงๆผมเป็นคนที่ดูหนังดูซีรีส์ได้ทุกแนวเลยเราชอบดูหลากหลายมาก ตลกแล้วก็ดู
อย่าง Yellow
สีเหลือง
ชงผิดนิดนึงภาษาอังกฤษพอได้ไหม
โอ้พอได้ครับช่ำชอง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
นั่นสิผิดตับอีกแล้ว
<laughs> ก็คือดูได้หมด
ดูได้หมด
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5 เรื่องนะครับที่คุณฟาโรห์เลือกมาเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้าง
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันเริ่มที่ภรรยาของเขาเธอไม่อยากเป็นสาวชาวไร่ เธออยากจะขายที่ดินทั้งหมดแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ตัวสามีก็ไม่ยอม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภรรยาก็บอกว่าโอเค เธอไม่ไปใช่ไหมงั้นก็แบ่งที่ดินขายเอาเงินแบ่งกัน แต่ฉันจะเอาลูกชายไปด้วยเขาจะโดนภรรยาพรากทั้งสองอย่างนี้ไปแทนที่เขาจะคุยกับภรรยาแล้วหาทางออกร่วมกัน สิ่งที่เขาทำคือตอนที่เขามืดแปดด้านเขาไปปั่นหัวลูกชายให้ร่วมมือกับเขาในการฆ่าภรรยา แล้วก็อำพรางศพภรรยาของเขา
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ
อันนี้ก็จุดเริ่มต้นการฆ่าภรรยาคือจุดเริ่มต้นของความหลอนทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้
โว้
หนังโทนนี้มันเป็นหนังที่เราเรียกว่าโทน slow burn ก็คือโทนหนังมันจะถูกค่อยๆ ปูเรื่อยๆ เห็นที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละคน คือถ้าผมพูดแค่ว่าพ่อร่วมมือกับลูกฆ่าแม่แค่เพราะไม่อยากให้แม่ไปอยู่ในเมือง คนอาจจะเอ้ยมันแค่นี้เองเหรอ แต่ถ้าเราดูในภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะเห็นที่มาที่ไป mood and tone หนังเรื่องนี้ค่อนข้างหลอนแบบไต่ระดับ
คือมันจะค่อยๆเผาคุณไปอย่างช้าๆ
ใช่ใช่ครับ
ตอนสุดท้ายไฟมันจะลุกโชน
ใช่